สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนล พามาบุกดินแดนสูงสุดแดนสยามนามนั้นดอยอินทนนท์นะครับ มาสัมผัสอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีที่อุณหภูมิ 15-17 องศาตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงฤดูหนาวจะอุณหภูมิติดลบนะครับบางปีนะครับผม ที่นี่จะเกิดปรากฏการณ์ น้ำแข็ง น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบนะครับ บางช่วงนะครับผม ซึ่งวันนี้กับผมมานั้นอยู่อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะครับผม เรามาดูยอดเขาแห่งนี้นะครับ นั่นคือยอดเขาที่สูงสุดในประเทศไทย นามนั้นคือดอยอินทนนท์นะครับ ดอยอินทนนท์อยู่ที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เรามาดูความงดงามความมหัศจรรย์สัมผัสไอหมอกหนาวๆ บนยอดดอยแห่งนี้นะครับ นั่นคือยอดดอยอินทนนท์นะครับ มาสัมผัส บรรยากาศหนาวเย็นกันนะครับผม เชิญติดตามมาเยี่ยมชมกันได้แล้วครับ ชมดอกไม้เมืองหนาวสวยๆงามๆกันนะครับผม มาสัมผัสอากาศเย็นๆ แวะกราบไหว้องค์พระธาตุ พระมหาธาตุนะครับผม พระมหาธาตุณพระพลภูมิสิรินะครับ และพระมหาธาตุณพระ เมธนีดลนะครับผม ดูบรรยากาศพระธาตุตรงนี้นะครับผมวันนี้กับผมมา ประมาณ 10 โมงนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะปิดนะครับ เมฆหมอกลงค่อนข้างจะหนานะครับผมจะมองแทบไม่เห็นองค์พระธาตุ ทั้งสองพระธาตุคู่ทั้งสองเลยนะครับ ขนาดมาอยู่ใกล้ๆนะครับ อากาศจะหนาวเย็นมากๆนะครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะครับ แล้วก็ขึ้นมา กราบไหว้นะครับผมกราบไหว้ผู้ ก่อตั้ง นครเชียงใหม่ครับ ในวงตระกูลเจ้าดารารัศมีนะครับผมอันนี้คือจุดสูงสุดของประเทศไทยเรานะครับนี่ครับสูงสุดแดนสยามนะครับจุดนี้นะครับที่พนามา action นะครับเก๊กหล่อตรงนี้นะครับ นี่คือจุด สูงสุดนะครับในสยามเรานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือยอดดอยอินทนนท์นะครับอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มากราบไหว้กันนะครับผมตามพระนาชาแนลมาเที่ยว ดินแดนที่สูงสุดในประเทศไทยเรานะครับ นามนั้นคือดอยอินทนนท์นะครับ ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ติดตามชมความงดงาม ความอลังการนะครับ ความแปลกของบรรยากาศนะครับ ที่จะต่างจากพื้นที่ราบของประเทศไทยเราโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะที่นี่อากาศจะหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ก็นั่นแหละครับ เพราะเป็นจุดสูงสุดของประเทศไทยเราก็ว่าได้เลยนะครับ นี่จุดตรงนี้นะครับ นั่นคือยอดดอยอินทนนท์นะครับ ที่นี่ยังเป็นสถานี หอดูดาวแห่งชาติของพระสิรินธรนะครับ แล้วเป็นฐานทัพอากาศของประเทศไทยเราด้วยนะครับ
เป็นส่วนของประวัติโดยสัง
ตรงนี้นะครับ
ของยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้นะครับสูงสุดในแดนสยามเรานะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ประวัตินะครับ ประวัติของ ทางฝ่ายเจ้าภายเหนือเจ้าดารารัศมีนะครับ
อันนี้เป็นสถูป เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่นะครับ
ที่นำกระดูกของ พระราชวงศ์ พระชายาในสมเด็จพระเจ้าดารารัศมีนะครับ
ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ
ผู้ก่อตั้ง
ปู่พระเจ้า
นครเชียงใหม่นะครับ
อิน
ที่มาไว้บนยอดสูงสุดแห่งนี้นะครับ
ทรวิทยานนท์นะครับ เมื่อปีพ.ศ.
นี่คือประวัติโดยสังเขปนะครับผม
2448 นะครับผม
ที่ ได้จารึกไว้นะครับ
อันนี้เป็นพระชายา
บน ยอดเขา
พระเจ้าดารารัศมีนะครับในสมัยของสมเด็จ
ยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้นะครับผม
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
บรรยากาศตรงนี้หนาวเย็นและเยือกนะครับ หนาวเย็นมากๆนะ
ที่สร้างสถูปตรง
ครับ
จุดนี้นะ
แนะนำใครขึ้นมาเที่ยวดอยอินทนนท์
ดูความงดงาม
ก็ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวกันมานะครับ
ตรงนี้นะครับ
วันนี้
สถูปตรงนี้
วนาไม่ได้เตรียมมาหนาวสั่นมากนะครับ หนาวมากๆเลยล่ะครับวันนี้ครับ ครับนี่คือ
ไว้บนยอดดอยอินทนนท์แห่ง
การ กราบไหว้ นะครับกราบไหว้ตรง
วันนี้ก็เป็นเครื่องสักการะบูชา
ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่นะครับผมนะครับผมก็จะดอกมากราบไหว้
สถูป
โดยดอกไม้สีขาวนะครับ
เจ้าผู้
ตรงนี้นะครับผม
เป็นดอยอินทนนท์แห่งนี้
ครับในพวงมาลัยดอกมะลินะครับ ที่มากราบไหว้
จะมาด้วยดอกไม้สีขาว
ตรงสถูป
นี่ไม่ทราบเป็นดอกไม้อะไรสวยๆ
กระดูกนะครับกระดูกของผู้ก่อตั้งนครเชียงใหม่นะครับ
ใช่ ดอกไม้
พระเจ้า
ของในป่า
ใน พระเจ้าภายเหนือนะครับ
สวยงามทีเดียวครับช่อดอกไม้ช่อนี้
ในตระกูล
นี่คือที่มากราบไหว้สถูปตรงนี้นะครับ
ดารารัศมีนะครับผม นี่คือดอกไม้ที่สวยงามนะครับผม
นี้ก็เป็นลาน
ที่มากราบไหว้ตรงนี้นะครับ
โดยรวมของ ตรงลานสถูปตรงนี้นะครับผม
เชิญติดตามความงดงามของ
ที่ สร้างขึ้นใน
ดอยอินทนนท์และสัมผัสไอหมอกที่ยอดเขายอดดอยอินทนนท์
สมัย เจ้าดารารัศมีนะครับ นะครับผมสถูปตรงนี้
กันได้นะครับ ขอโทษนะครับ อากาศเย็นๆมากนะครับผม
สวัสดีนะครับผมวันนี้มาท่องเที่ยวที่ดอยอินทนนท์ก็มาศึกษาธรรมชาติที่
มากราบไหว้กันต่อนะครับมากราบไหว้องค์พระธาตุ ที่ดอยอินทนนท์กันต่อนะครับผมวันนี้
อยู่แม่ปานนะครับแต่วันนี้ไม่ได้เข้าไป
ครับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ
เพราะเขาปิดตรงนี้นะครับ
สังเกต
เขาปิด
ขยะที่ซ่อนอยู่ในโทรศัพท์ของคุณถึงขีดจำกัดแล้วกรุณาทำความสะอาดให้ทันเวลา
ห้ามเข้านะครับ เราก็เลยมาดูวิวตรงกิ่วแม่ปานมาดูบรรยากาศชิวๆกัน
เปิดสวิตช์นี้
ก็จะเป็นรถ งดงามของมัน
ครับมาดูความงดงาม
ตรง กิ่วแม่ปานตรงนี้นะครับผมคือความงดงามของ
สัมผัสอากาศหนาวๆบนยอดดอยอินทนนท์นะครับ อันนี้คือเส้นศึกษาทางธรรมชาติที่
สถานที่แห่งนี้นะครับ แม่ปาน
ดอยกิวแม่ปานนะครับ เชิญติดตามได้แล้วครับผม
กิ่วแม่ปานนี่จะสูงกว่าระดับน้ำทะเล ความสูงอยู่ที่ 2,157 เมตรนะครับ กิ่วแม่ปานตรงนี้นะครับผม จุดชมวิวจุดหนึ่งของ ทางขึ้นมาดอยอินทนนท์นะครับดูกันด้านในครับ นี่คือหลักกิโลที่ 5 ครับ ขึ้นดอยอินทนนท์นะครับผม ครับไปจอมทองก็ 42 กิโลไปเชียงใหม่ก็ 99 กิโลนะครับ นะจุด ชมวิวกิ่วแม่ปานตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นบนยอดดอยอินทนนท์นะครับผม นี่คือในส่วนของกิ่วแม่ปานวันนี้ อากาศหมอกลงเยอะครับจะไม่มองเห็นภูเขาที่สลับซับซ้อนอยู่ด้านล่างนะครับ จะมองเห็นแต่ทิวหมอกตรงนี้กันนะครับผม นี่แหละครับนี่คือกิ่วแม่ปานกัน ก็รถก็มาจอดแวะดูชมวิวกันค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงนี้ จุดชมวิวตรงนี้ครับกิ่วแม่ปาน ครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่คือกิ่วแม่ปาน ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับผม กิ่วแม่ปานครับ ดอยอินทนนท์ครับผม จะงดงามขนาดไหน ครับดูความ เป็นตา เราพระธาตุในม่านหมอกนะครับ นี่ก็เป็นทะเลหมอกกันนะครับ สวยสดงดงามมากครับ พระมหาเจดีย์ณพระพลภูมิพลนะครับ พระบาทสถิตนะครับ นี่ครับ ประวัติของเขานะครับ การสร้าง ถวายในหลวง พระราชินีนะครับมาดู ความงดงามนะครับ ตอนนี้หมอกไม่ค่อยจะเยอะแต่แลดูสวยงามหน่อย พระมหาธาตุณหรือพระเมธนีดลนะครับผม มีความงดงามของพระธาตุ นี่คือความงดงามของพระธาตุ คู่ของสร้างถวายในหลวงเรานะครับ ความสวยงามของพระธาตุตรงนี้นะครับสวยงามมากครับ สวยสุดๆนะครับ นี่เป็นดอยอินทนนท์นะครับ ด้านล่างจะเป็นพระธาตุ เป็นสวยงามพระธาตุตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามมากครับ ดูความงดงามด้านตรงนี้ครับ ครับวันนี้พานาชาแนลพามา เที่ยวบนดอยอินทนนท์นะครับ มากราบพระมหาธาตุณฤพล ภูมิสิรินะครับ กับพระ ธาตุ พระมหาธาตุณฤเมธนีดลนะครับผมที่อยู่ สองข้างภูเขาแห่งนี้นะครับนั่นคือพระธาตุ เมธินีดลนะครับผม นี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พระธาตุ ภูมิสิรินะครับผม นี่ครับสองพระธาตุนี้จะสวยงามมากครับพระธาตุคู่ สร้างถวายรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับ ดูความงดงามของพระธาตุสองแห่งนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง สวยสดงดงามเลยนะครับพระธาตุตรงนี้นะครับ นี่คือความงดงาม ส่วนดอกไม้ครับที่สวยสดงดงาม ตรงนี้นะครับดูความงดงามครับ มากครับพระธาตุตรงนี้ครับ พระธาตุจะอยู่ด้านบนนั่นนะครับ มองเห็นลางๆนะครับผม วันนี้หมอกลงจัดนะครับ จะ ดูด้านบนครับ ชมสวนด้านบนกันครับเป็นยังไง ครับพระธาตุจะเห็นบนนู้นครับ จุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ชมความงดงามด้านใน นะครับ พระธาตุอยู่ด้านบนนะครับ เราเยี่ยมชมกันครับ ลางครับหมอกลงเยอะครับวันนี้ ครับสวยสดงดงามมากๆ ดอกไม้สวยงามมากๆครับ นี่คือดอกไม้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเป็นพระธาตุคู่นะครับ อยู่ในภาคภูเขาครับคนละลูกกันนะครับ งดงามมากๆครับ ความงามดอกไม้ตรงนี้ครับ สวยงามมากๆครับมี สวยสดงดงามมากๆครับ